สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวยนะครับผมท่านใดที่กำลังมองหารถขุดเล็กอยู่ ท่านสามารถเข้าไป ติดตามเราได้ที่เพจ Facebook ร้านสองรถสวยนะครับ พิมพ์คำว่าสองรถสวยที่ค้นหาเฟซ Facebook นะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอเป็นรถขุดเล็กยี่ห้อยันม่า บี ยี่สิบเจ็ด sizing ขนาด สาม ตันนั่นเองนะครับผม ยันม่าก็เป็นรถขุดอีกค่ายหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในประเทศไทยนะครับ อะไหล่หาง่ายนะครับผมก็ คันนี้ก็ ราคาไม่แพงนะครับผมสำหรับท่านใดที่มองหารถราคาถูกอยู่ คันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับผมแล้วท่านได้ขนาด sizing ที่ เรียกว่าพอเหมาะพอควรเลยนะครับ sizing สาม ตันนะครับผมราคานี้ ถ้าท่านไม่อยากพลาดก็รีบโทรเข้ามาจับจองนะครับ รถขุดยันม่าคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับผมท่านฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ท่านสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด หก แปด สอง เก้า สาม นะครับ วิดีโอตัวนี้เราทำการทดลองขับให้ท่านลูกค้าได้รับชมกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับรถขุดยันม่าคันนี้ช่วงล่างเป็นช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กนะครับ boom arm ก็เดิมๆสวยเดิมครับสีเดิมๆนะครับผมเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ยันม่าสามสูบนะครับผม ท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมเราแปะไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้แล้วนะครับผมร้านเราอยู่ที่พานทองชลบุรีนะครับท่านใดสนใจเข้ามาทดลอง เยี่ยมชมรถขุดก็สามารถแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับผม นี่เลยนะครับเป็นการเทสขับให้ท่านลูกค้าได้ดูกันนะครับสำหรับรถขุดยันม่าคันนี้ ราคาแบบนี้ถ้าท่านไม่อยากพลาดก็อย่าลืมโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมหากมีสินค้า ราคาดีๆแบบนี้ผมจะมานำเสนอให้ลูกค้าได้รับชมอีกนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ